โอ้โอ้เอินอาร์ต
อาบนอน ไม่ใช่ของป้า
ของพ่อ จ้าของพ่อ ว้าว
โอ้โอ้โอ้ยจูบเขาดังตุ๊บบัดนี้ อะไร
เงิน เอาใหม่สิเอาใหม่สิ เงิน
ก็เสียวน้องคนที่ตุ๊บแต่
เออ
อึ๊บ อย่านะ อย่านอนอย่าไปจุบอย่าได้ลูกนะ
เบิ่งไก่โพด
ที่มาจอดแป๊บแป๊บนึง
Sorry บอกคนหนึ่งยังคนหนึ่ง ไปพูดถอยถอยยังขึ้นไป ไปขึ้นไป Come on, come on, come on.
ไปขี่รถตากแดดมามาหันนี่ที่แรกว่าเอาแม่ไปนั่งหลังก็เลยโอ๊ยมันบ่เป็นแต่ได้เวลาเดียวลูกก็เลยไปผู้เดียวเลย
เอ๊ะ
ไป
เราบอกว่าเราก็ไปเลยว่าให้
ไปสี่ล้านกูนะว่าหันนี่
อ๋อนี่คือตัดสินใจอยู่ ไปน้ำบอนไหม
ไปน้ำบอลแล้วก็ไปเลยที ลูกเคยดึงที่เถียวนึงพระเทศหนาอยู่ใช่ลูกเลยบ่ดึง <laughs> นั่งหนา เอาปลาดปลาดไอ ลาดไอ ลาดไอทอดทอด ลาดสมัครน้ำยาขอบคุณ
Stop, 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 stop.
ใครจะไปบิ๊กซียกมือขึ้นกว่าน่ะ
น่ารักขอบคุณค่ะ
ใครจะไปเซเว่นยกมือขึ้น
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณนิกใช่ไหมคะ ตาฮักหลายเต้าแฝดกับพี่มัสยาปนะมัสยา มัสยา
ร้านเอิญหยา
หยา
แต่ว่าน้องพ่อยเอิญเหมือนเสามะมะ มะ อีหยัง
ยา
เออหูจักอยู่ว่านอนหลับ
ยาตื่น ยาตื่น มืออื่นอีหล่า มือแรงมือแรงผู้ใดสิไปพ้ออีหล่าอยู่โคกลามเนาะ มือแรงสงสัยอีหล่าจะไปหมอลำแล้วนี่
เออคนที่ไปหลายค่ะเด้อเหมือนแรกค่ะผู้ใดไปสิได้พ่อบ่เนาะ
งานกฐินแต่ งานหยัง
พ่อพ่อพ่อนะ
แป๊บหนึ่ง
เอาออกอย่าเอาออก
ไม่ยังละ
เพิ่นสิปลุกไปไสลูก จิจุเดไปมึงจิจุแต่ละละจิจุโอ้ยเหยียบนอน เอ้ยอันผิวเล็กหน่อยมันไว
หอมอืมหอมหอมกัน
อ่ะหอมเนี่ย
หอม
เอา
หอมหอมหอมกัน
พุง พุงพวกว่าง
ฮัลโหลมาจากไหนอีกฮัลโหลเอ๊ะ
ยังวนกลับไปไกลอยู่เขา